ในประวัติศาสตร์ มีจักรวรรดิมากมายที่ถือกำเนิดขึ้นและล่มสลายไป หนึ่งในนั้นคือจักรวรรดิมองโกล ซึ่งนับเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิมองโกล มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายด้วยทั้งขนาดและพื้นที่ ยุทธวิธีทางทหาร การเมือง และเศรษฐกิจ วันนี้ Million Cells จะพาไปฟังเรื่องราว และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของจักรวรรดิมองโกล จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ จักรวรรดิมองโกลในประวัติศาสตร์นั้น เป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 24 ล้านตารางกิโลเมตร แผ่ขยายอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียและยุโรป เช่นมองโกเลีย รัสเซีย คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อิหร่าน อิรัก ซีเรีย ตุรกี รวมถึงจีนในปัจจุบัน จักรวรรดิก่อตั้งโดยเจงกิสข่าน ในต้นคริสตศตวรรษที่ 13 และขยายตัวต่อไปภายใต้ผู้สืบทอดของเขา เจงกิสข่าน รวมชนเผ่าหลายเผ่าในที่ราบสูงมองโกเลีย และเริ่มการพิชิตดินแดนซึ่งนำไปสู่การผนวกดินแดนใกล้เคียง การพิชิตของเขานำเขาไปทางตะวันออกสู่จีนลงใต้สู่ทิเบต และไปทางตะวันตกสู่เอเชียกลาง ภายใต้การนำของผู้สืบทอดตำแหน่งเจงกิสข่าน จักรวรรดิมองโกยังคงขยายตัวต่อไป และในที่สุดก็ครอบครองพื้นที่อันกว้างใหญ่ของยูเรเซีย อาณาจักรถูกแบ่งออกเป็นหลายๆคานาเต้ หรือแบ่งออกเป็นหลายรัฐ ซึ่งแต่ละรัฐปกครองโดยเจงกิสข่านหรือผู้นำแต่ละคน รัฐเหล่านี้รวมถึงโกลเด้นฮอร์ดในรัสเซีย คานอิลในอิหร่านและอิรัก และชากาไทในเอเชียกลาง จักรวรรดิมองโกมีรูปแบบการใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน จึงทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย และพิชิตได้อย่างรวดเร็ว จักรวรรดิมองโกเป็นที่รู้จักในด้านความกล้าหาญทางทหาร และกลยุทธ์ที่สร้างสรรค์ และอาณาจักรของพวกเขาถูกสร้างขึ้นจากการพิชิตดินแดนใหม่ และการกดขี่ชนชาติและประเทศต่างๆ มากมาย กลยุทธ์ของพวกเขามีการใช้พลธนูและทหารม้าเพื่อเอาชนะศัตรู ทำให้พวกเขาสามารถพิชิตดินแดนอันกว้างใหญ่และสร้างอาณาจักรที่แข็งแกร่งได้ ซึ่งช่วยให้พวกเขารักษาอำนาจเหนือดินแดนอันกว้างใหญ่ได้ ทหารม้ามีบทบาทสำคัญในกลยุทธ์ทางทหารของจักรวรรดิมองโก ชาวมองโกเป็นกลุ่มชนเร่ร่อน ที่อาศัยม้าเป็นพาหนะ ล่าสัตว์ และทำสงคราม ทหารม้าเป็นส่วนสำคัญของกองทัพมองโก และนักรบมองโกก็เป็นทหารม้าที่เก่งที่สุดในยุคนั้น กองทหารม้ามองโกถูกจัดแบ่งเป็นหน่วยที่เรียกว่าอาบัน ซึ่งประกอบด้วยทหารฝ่ายละ10 นาย หน่วยเหล่านี้ได้รับการจัดระเบียบเพิ่มเติมเป็นหน่วยใหญ่ที่เรียกว่าเซอร์กูดี ซึ่งประกอบด้วยอาบันหลายหน่วย ชาวมองโกมีทักษะในการตีแล้วหนี และทหารม้าของพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความคล่องตัว ทหารม้ามองโกมีธนูและลูกศร ทวน และดาบ พวกเขาได้รับการฝึกฝนให้ยิงธนูอย่างแม่นยำจากบนหลังม้า ในขณะที่ควบม้าอยู่ ชาวมองโกยังใช้ธนูประกอบชนิดพิเศษที่ทำจากเขา เอ็น และไม้ ซึ่งให้กำลังและระยะยิงมีความแม่นยำ หนึ่งในการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งกองทหารม้ามองโกมีบทบาทสำคัญ คือสมรภูมิอายาลูตในปี 1260 ในการรบครั้งนี้ กองทัพมองโกนำโดยฮูลากูข่าน ประจันหน้ากับกองทัพมัมลุกของอียิปต์ ชาวมัมลุกเป็นที่รู้จักจากการใช้ทหารม้าอย่างชำนาญ แต่ชาวมองโกสามารถเอาชนะพวกเขาได้โดยใช้กลยุทธ์และความคล่องตัวที่เหนือชั้น ทหารม้ามองโกยังใช้สำหรับการลาดตระเวนและการรวบรวมข่าวกรอง ชาวมองโกมีความเชี่ยวชาญในการใช้หน่วยสอดแนม เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งและการเคลื่อนไหวของศัตรู พวกเขายังเชี่ยวชาญในการใช้กลอุบายเพื่อให้ได้เปรียบในการต่อสู้อีกด้วย ทหารม้ามองโกเป็นกองกำลังที่น่าเกรงขาม และมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของจักรวรรดิมองโก ความเร็วความคล่องตัวและชั้นเชิงที่เหนือกว่า ทำให้พวกเขาเป็นกำลังหลักที่ต้องคำนึงถึง ชาวมองโกเป็นที่รู้จักในด้านความกล้าหาญทางทหาร และประสบความสำเร็จในการใช้สงครามปิดล้อมตลอดประวัติศาสตร์ พวกมองโกใช้กลวิธีและกลยุทธ์ต่างๆในการปิดล้อม โดยขึ้นอยู่กับสถานการณ์และวัตถุประสงค์ พวกเขามักจะเริ่มต้นด้วยการล้อมเมืองหรือป้อมปราการด้วยกองทัพ การตัดขาดอาหารและน้ำ สิ่งนี้เรียกว่ากลยุทธ์การปิดล้อม และมีวัตถุประสงค์เพื่อบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามยอมจำนน หากฝ่ายป้องกันปฏิเสธที่จะยอมจำนน ชาวมองโกจะหันไปใช้กลยุทธ์ที่เข้มข้นมากขึ้น เช่นการยิงธนูและขีปนาวุธอื่นๆเหนือกำแพง พวกเขาจะขุดอุโมงค์ใต้กำแพงและทำให้พังทลาย กลวิธีนี้เรียกว่ากลวิธีการทำลาย และมักใช้เมื่อกำแพงหนาหรือสูงเกินกว่าจะทะลวงได้ด้วยวิธีทั่วไป อีกกลวิธีหนึ่งที่ใช้โดยชาวมองโกคือการโจมตีเมืองหรือป้อมปราการอย่างกระทันหัน ซึ่งมักจะอยู่ภายใต้ความมืดมิด พวกเขาจะใช้บันไดหรือหอคอยล้อมเพื่อไต่กำแพงและเข้าสู่เมือง กลวิธีนี้มักใช้เมื่อฝ่ายตั้งรับไม่ได้เตรียมตัวและไม่คาดคิดว่าจะถูกโจมตี และมันก็ได้ผลดีมากในการโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว สงครามจิตวิทยายังเป็นองค์ประกอบสำคัญของสงครามล้อมมองโก ชาวมองโกเป็นที่รู้จักจากการใช้กลยุทธ์ความกลัว เช่นการโชว์ศีรษะของศัตรูที่พ่ายแพ้บนหอก หรือการใช้กลองและแตรเสียงดัง เพื่อสร้างบรรยากาศให้ศัตรูเกรงกลัวหรือเป็นการข่มขวัญศัตรู นอกจากนี้ บางครั้งพวกเขาก็ปล่อยสัตว์ที่เป็นโรคหรือกำลังจะเน่าไปตามกำแพง เพื่อแพร่เชื้อโรคและทำให้ฝ่ายศัตรูอ่อนแอลง สงครามปิดล้อมมองโก มีลักษณะเป็นการผสมผสานระหว่างความดุร้าย สงครามจิตวิทยาและการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ยุทธวิธีและกลยุทธ์ของพวกเขาจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และวัตถุประสงค์ แต่การใช้การปิดล้อม การทำลาย การจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว และสงครามจิตวิทยา ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จเป็นอย่างดี การเมืองและการปกครองของจักรวรรดิมองโกในประวัติศาสตร์นั้น มีเอกลักษณ์และซับซ้อน สะท้อนถึงชนชาติซึ่งถูกนำเข้ามาภายใต้การปกครองของมองโก จักรวรรดิมองโกมีลักษณะเป็นการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจ โดยอำนาจรวมอยู่ในมือของข่านหรือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ กรีฑข่านมีอำนาจสูงสุด และรับผิดชอบในการตัดสินใจที่สำคัญทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการปกครองของจักรวรรดิ แม้จะมีการปกครองแบบรวมศูนย์ แต่จักรวรรดิมองโกก็ถูกแสดงสัญลักษณ์การปกครองแบบกระจายอำนาจ โดยผู้ปกครองท้องถิ่นจะได้รับระดับความเป็นอิสระในดินแดนของตน สิ่งนี้ทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการปกครองของจักรวรรดิ และอนุญาตให้มีการผสมผสานของวัฒนธรรมและผู้คน ชาวมองโกให้ความสำคัญกับความสามารถและทักษะมากกว่าสถานะทางสังคม ดังนั้นพวกเขาจึงมีระบบคุณธรรม ที่บุคคลจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งตามความสามารถมากกว่าประวัติทางสังคมในอดีต สิ่งนี้ทำให้บุคคลที่มีความสามารถจากทุกระดับของสังคม สามารถขึ้นสู่ตำแหน่งและมีอำนาจได้ จักรวรรดิมองโก มีระบบกฎหมายและระเบียบที่ยึดตามประมวลกฎหมายยาซา ซึ่งเป็นชุดกฎหมายที่เจงกิสข่านพัฒนาขึ้น ประมวลกฎหมายนี้ให้แนวทางสำหรับพฤติกรรมของชาวมองโก รวมถึงกฎที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน มรดก และการลงโทษสำหรับอาชญากรรม ชาวมองโกมีความเชี่ยวชาญด้านการทูต รักษาพันธมิตร และความสัมพันธ์ทางการค้ากับนานาประเทศกับชนชาติต่างๆ ชาวมองโกกำหนดระบบบรรณาการในดินแดนที่พวกเขายึดครอง โดยกำหนดให้พวกเขาจ่ายส่วยจำนวนหนึ่งให้แก่จักรวรรดิเพื่อแลกกับการคุ้มครองและการสนับสนุนระบบคุณธรรม การให้ความสำคัญกับกฎหมายและความสงบเรียบร้อย การเปิดกว้างด้านศาสนาและการทูต ปัจจัยเหล่านี้ทำให้จักรวรรดิมองโก ปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่เป็นเวลาหลายศตวรรษ ชาวมองโกยังอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ พวกเขามีความเชี่ยวชาญในหลายด้าน เช่นงานโลหะ การแพทย์ และดาราศาสตร์ และพวกเขามักจะแบ่งปันความรู้กับคนที่พวกเขาสนใจ ตัวอย่างเช่น พวกเขาแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการผลิตกระดาษและดินปืน ให้กับคนในพื้นที่ที่พวกเขายึดครอง ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในพื้นที่เหล่านั้น จักรวรรดิมองโกอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ผ่านการส่งเสริมการค้าและการพาณิชย์ การอุปถัมภ์นักวิชาการและศิลปิน การแนะนำเทคโนโลยีใหม่และระบบการเขียน การแลกเปลี่ยนเหล่านี้ส่งผลอย่างมากต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์ พวกเขาช่วยสร้างวัฒนธรรมสากลที่มีอิทธิพลต่อหลายพื้นที่ของโลก จักรวรรดิมองโกเป็นอาณาจักรที่มีหลายศาสนา โดยมีประเพณีทางศาสนาที่หลากหลาย ซึ่งถูกปฏิบัติโดยกลุ่มต่างๆภายในจักรวรรดิ ชาวมองโกเองไม่มีศาสนาที่นับถือเพียงศาสนาเดียว แต่พวกเขากลับนับถือศาสนาชาแมนรูปแบบหนึ่ง ที่รวมเอาองค์ประกอบของการบูชาบรรพบุรุษ การบูชาธรรมชาติ และการนับถือผีเข้าไว้ด้วยกัน เมื่อชาวมองโกขยายอาณาจักรและพิชิตดินแดนใหม่ พวกเขาเผชิญหน้าและได้รับอิทธิพลจากศาสนาต่างๆ รวมถึงศาสนาพุทธ เต๋า คริสต์ อิสลาม และยูดาย เมื่อเวลาผ่านไป ศาสนาเหล่านี้เริ่มโดดเด่นมากขึ้นในจักรวรรดิ และได้รับการยอมรับจากผู้คนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ภายใต้การปกครองของมองโก การพัฒนาทางศาสนาที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวรรดิมองโก คือการที่ชาวมองโกจำนวนมากเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ สาเหตุหลักมาจากอิทธิพลของลามะทิเบตสกยาปันดิตา ซึ่งเปลี่ยนผู้นำชาวมองโกโกดันคาน มานับถือศาสนาพุทธในช่วงทศวรรษที่ 1240 สิ่งนี้นำไปสู่การเผยแพร่ศาสนาพุทธไปทั่วจักรวรรดิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทิเบตและมองโกเลีย พัฒนาการทางศาสนาที่สำคัญอีกประการหนึ่งภายในจักรวรรดิมองโก คือการเพิ่มมากขึ้นของผู้นับถือมุสลิม ซึ่งเป็นรูปแบบที่ลึกลับของศาสนาอิสลาม สาเหตุหลักมาจากอิทธิพลของชีคอาเหม็ดอัลคาสรูวี ชาวเปอร์เซียผู้นับถือนิกายซูฟี ซึ่งเปลี่ยนชาวมองโกจำนวนมากมานับถือศาสนาอิสลาม และช่วยสร้างคำสั่งของซูฟีภายในจักรวรรดิ แม้จะมีความหลากหลายทางศาสนาในจักรวรรดิมองโก แต่ชาวมองโกเองก็เป็นที่รู้จักในเรื่องการเปิดกว้างด้านศาสนา และความเต็มใจที่จะรวมประเพณีทางศาสนาที่แตกต่างกัน เข้ากับความเชื่อและการปฏิบัติของตนเอง จักรวรรดิมองโกมีระบบเศรษฐกิจที่ซับซ้อน ซึ่งมีพื้นฐานมาจากการค้า การเกษตร และการเลี้ยงสัตว์แบบพาสโตราลิซึม พาสโตราลิซึมเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจมองโก เนื่องจากทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ของเอเชียกลาง เหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์ ชาวมองโกเป็นนักขี่ม้าและเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่มีทักษะสูง พวกเขาเลี้ยงม้า แกะ แพะ วัว และอูฐฝูงใหญ่ สัตว์เหล่านี้เป็นอาหาร ให้เสื้อผ้า และเป็นพาหนะขนส่งสำหรับชาวมองโก และพวกมันยังเป็นแหล่งความมั่งคั่งที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอื่นๆได้ การค้ายังเป็นหนึ่งองค์ประกอบของเศรษฐกิจมองโก และชาวมองโกได้สร้างเครือข่ายเส้นทางการค้าขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อยุโรปและเอเชีย เส้นทางการค้าเหล่านี้เรียกว่าเส้นทางสายไหม มีความสำคัญต่อการแลกเปลี่ยนสินค้าและความคิดระหว่างพื้นที่ต่างๆ ชาวมองโกช่วยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แก่พ่อค้าที่เดินทางตามเส้นทางเหล่านี้ ซึ่งส่งเสริมการค้า การพาณิชย์ และเกษตรกรรม เป็นองค์ประกอบสำคัญอีกประการหนึ่งของเศรษฐกิจมองโก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ที่มีภูมิอากาศและภูมิประเทศเอื้ออำนวย ชาวมองโกทำการเกษตรรูปแบบหนึ่ง ที่เรียกว่าการทำฟาร์มในที่แห้ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการปลูกพืชในพื้นที่ที่มีฝนน้อย พวกเขายังใช้การชลประทานในการเพาะปลูกพืชในแหล่งที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ นอกจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจเหล่านี้แล้ว ชาวมองโกยังมีส่วนร่วมในงานฝีมือและการผลิต เช่นงานโลหะ งานหนัง การทอผ้า งานฝีมือ และผลิตภัณฑ์ของพวกเขาก็มีมูลค่าสูงในพื้นที่ ชาวมองโกมีความเชี่ยวชาญในหลายด้าน และมีระบบภาษีอากรและระเบียบการค้าที่ซับซ้อน ซึ่งช่วยสร้างระบบเศรษฐกิจให้เจริญรุ่งเรือง การแต่งกายของชาวมองโกจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับเพศ สถานะทางสังคม และโอกาส แต่โดยทั่วไปแล้วจะประกอบด้วยเสื้อผ้าหลวมๆใส่สบายหลายชั้น ซึ่งทำจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดี สำหรับผู้ชาย เครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมประกอบด้วยเสื้อคลุมยาวหลวมๆ ซึ่งทำจากผ้าขนสัตว์ ผ้าไหม หรือผ้าฝ้าย และมักประดับด้วยงานปักขนสัตว์หรือเครื่องหนัง สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวและกางเกงขายาวที่ทำจากผ้าฝ้ายหรือผ้าไหม คาดเข็มขัดหนังกว้างไว้รอบเอวเพื่อเก็บเครื่องมือและอาวุธ และสวมหมวกที่ทำจากสักหลาดหรือหนังเพื่อป้องกันแสงแดดและลม สำหรับผู้หญิง เครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมยังประกอบด้วยผ้าดีเล่ แต่โดยทั่วไปแล้วจะพอดีตัวมากกว่า และตกแต่งด้วยลวดลายสีสันและงานปัก ผู้หญิงยังสวมกระโปรงยาวพลิ้วไหวที่ทำจากผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย และมักประดับประดาด้วยลวดลายและการออกแบบที่วิจิตรบรรจง ผ้าคลุมไหล่หรือผ้าพันคอ สวมบนศีรษะและไหล่เพื่อป้องกันแสงแดดและลม และสวมรองเท้าบูทหนังหรือรองเท้าแตะ ในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทั้งชายและหญิงสวมเสื้อผ้าหลายชั้น เช่นเสื้อโค้ทบุขน หมวกไหมพรม สักกลาดและรองเท้าบูทหนังหนา พวกเขายังสวมถุงมือ ถุงเท้า และผ้าพันคอเพื่อป้องกันความหนาวเย็น ชุดมองโกโบราณได้รับการออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง มีความทนทาน และปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตเร่ร่อนของทุ่งหญ้าสเตปป์มองโกเลีย โดยผสมผสานวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดี ซึ่งสามารถทนต่อสภาพอากาศและป้องกันแสงแดดและลมได้ ชุดเดรสยังออกแบบมาให้ใส่เป็นชั้นๆได้ง่าย และปรับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและสภาพอากาศได้ดี การทูตของมองโก มีลักษณะผสมผสานระหว่างการพิชิตอย่างมีชั้นเชิงและการเจรจาต่อรองที่มีทักษะ ชาวมองโกเป็นนักการทูตที่มีทักษะ และสามารถสร้างพันธมิตรและสนธิสัญญากับรัฐอื่นๆ เพื่อขยายอำนาจและอิทธิพลของตน คุณลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของการทูตมองโก คือการใช้ทูตหรือเอกอัครราชทูตเพื่อเจรจากับมหาอำนาจต่างประเทศ ชาวมองโกมีทักษะในการเลือกทูตที่สามารถสื่อสารกับองค์กรอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความเข้าใจเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมและประเพณีของตนเองเป็นอย่างดี ทูตมักถูกเลือกจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ภายในจักรวรรดิมองโก เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาสามารถสื่อสารกับองค์กรที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาวมองโกยังใช้พันธมิตรการแต่งงานเป็นรูปแบบทางการทูต ผู้ปกครองมองโกมักจะแต่งงานกับตระกูลผู้ปกครองของรัฐอื่นๆ เพื่อสร้างพันธมิตรทางการเมืองและการทหาร ตัวอย่างเช่นลูกสาวของเจงกิสข่าน แต่งงานกับผู้ปกครองแห่งจักรวรรดิควารัสเมียน ซึ่งช่วยสร้างสันติภาพชั่วคราวระหว่างสองมหาอำนาจ การแพทย์ของจักรวรรดิมองโก มีลักษณะเป็นการประยุกต์ระหว่างการแพทย์แผนโบราณของมองโก การแพทย์แผนจีนและแนวทางการรักษาทางการแพทย์อื่นๆที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิ ชาวมองโกมีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อที่ว่า ร่างกายมีความสามารถในการรักษาตัวเองตามธรรมชาติ และความเจ็บป่วยนั้นเกิดจากความไม่สมดุลในร่างกาย การแพทย์แผนโบราณของมองโกเลีย รวมถึงการใช้สมุนไพร การฝังเข็มและการรมยา การเผาสมุนไพรบนผิวหนังหรือใกล้ผิวหนังเพื่อกระตุ้นการรักษา การแพทย์แผนจีนยังมีบทบาทสำคัญในการแพทย์ของจักรวรรดิมองโกอีกด้วย ชาวมองโกได้รับอิทธิพลอย่างมากจากจีน และนำการแพทย์แผนจีนมาใช้ในหลายๆ ด้าน รวมถึงการใช้การฝังเข็ม ยาสมุนไพร และการนวด ชาวมองโกยังยืมวิธีรักษาทางการแพทย์จากวัฒนธรรมอื่นภายในจักรวรรดิด้วย ตัวอย่างเช่น พวกเขารับเอาการใช้ยาอายุรเวชจากอนุทวีปอินเดีย และยาเปอร์เซียจากโลกอิสลาม ชาวมองโกยังได้จัดตั้งระบบโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลทั่วจักรวรรดิ ซึ่งมีแพทย์และศัลยแพทย์ที่ผ่านการฝึกอบรม สถาบันการแพทย์เหล่านี้ให้การรักษาพยาบาลฟรีแก่ประชาชน โดยไม่คำนึงถึงสถานะทางสังคมและชนชั้นวรรณะ จักรวรรดิมองโกเป็นจักรวรรดิที่พูดได้หลายภาษา ด้วยเหตุนี้จึงมีภาษาและภาษาถิ่นต่างๆ มากมายที่พูดกันทั่วพื้นที่ ภาษามองโกเลียเป็นภาษาของชนชั้นปกครอง และถูกใช้เป็นภาษากลางสำหรับการสื่อสาร ภาษาของจักรวรรดิมองโกถูกใช้เป็นภาษาในการปกครอง และยังใช้สื่อสารระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ภายในจักรวรรดิอีกด้วย ชาวมองโกยังยอมรับการใช้ภาษาอื่นภายในจักรวรรดิ เช่นภาษาจีนและภาษาเปอร์เซีย ภาษาจีนใช้สำหรับการปกครองในพื้นที่ต่างๆ เช่นประเทศจีน ในขณะที่ภาษาเปอร์เซียใช้สำหรับการปกครองในพื้นที่ต่างๆ เช่นตะวันออกกลางและเอเชียกลาง แม้จะมีการนำภาษาอื่นมาใช้ แต่ภาษามองโกเลียก็ยังคงเป็นภาษาหลักของจักรวรรดิมองโก ใช้สำหรับเอกสารราชการ เช่นข้อความทางกฎหมายและการบริหาร จักรวรรดิมองโกเริ่มเสื่อมถอยลงในช่วงกลางศตวรรษที่ 14 เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างรวมกัน ซึ่งรวมถึงการมีปัญหากันภายใน การแพร่ระบาดของโรคและแรงกดดันจากภายนอกจากอำนาจคู่แข่ง ในช่วงกลางศตวรรษที่ 17 จักรวรรดิมองโกได้ยุติการดำรงอยู่ ในฐานะองค์กรทางการเมืองที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่างไรก็ตาม มรดกของจักรวรรดิมองโก ยังคงมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์โลกจนถึงปัจจุบัน จบลงไปแล้วกับจักรวรรดิมองโก จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่แอดมินนำมาฝาก ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าอยากฟังเรื่องไหน แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ